จากกรณีที่โรงแรม Ambassador City จอมเทียนพัทยาครับได้เป็นสถานกักตัวของรัฐ State Quarantine มาเกือบ 1 ปี แล้วทีนี้ไปถูกวิจารณ์ในโลกโซเชียลครับจากผู้ที่เข้าไปกักตัว ผู้บริหารก็ต้องออกมาชี้แจงครับผ่านสื่อว่าต้องแยกแยะเกี่ยวกับเรื่องของการบริการของทางโรงแรม ซึ่งไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยว คุณชวเนศ ทั่งสัมพันธ์ กรรมการผู้จัดการโรงแรม Ambassador City จอมเทียนพัทยา ก็ได้พาผู้สื่อข่าวครับไปเดินชมอาคารการ์เด้นวิงที่มีกว่า 300 ห้อง ซึ่งใช้เข้าร่วมเป็นสถานกักตัวของทางรัฐ ซึ่งสภาพห้องนะครับก็เป็นเช่นเดียวกับโรงแรม แต่ไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดได้ ซึ่งภายในห้องทางผู้กักตัวเนี่ยต้องดำเนินการเองทุกอย่างนะครับ ทางโรงแรมเนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยว ซึ่งก็อยากให้แยกแยะระหว่างโรงแรมกับสถานกักตัวของรัฐนะครับ ส่วนกรณีที่มีปัญหาที่มีคนไปโพสต์ว่าได้ย้ายห้องพักถึง 3 ห้อง แต่สุดท้ายกลับมาพักในห้องเดิม ที่เคยบอกว่า ชักโครกเนี่ยตัน แต่ก็อยู่ได้อีก 7 วัน ส่วนอาหารของผู้กักตัวต้องเป็นแบบใส่กล่องทานแล้วทิ้งได้เลย ซึ่งทุกคนทานอาหารจากครัวเดียวกัน มีการควบคุมดูแลตรวจสอบกันทุกวัน ส่วนเรื่องที่นอนในห้องพักครับที่นอนเป็นที่นอน2ชั้น และคนโพสต์ก็ได้ขอผ้าปูเตียง ปลอกหมอนใหม่ไปแล้วถึง2รอบ ซึ่งที่ผู้โพสต์ถ่ายรูป ลงไปนะครับ ไม่ใช่ฟูกนอนชั้นบน เหมือนกับจงใจที่จะรื้อแล้วก็คุมฐานเตียงล่างออกนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปลงไปว่าเป็นคราบดำซึ่งในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถเบิกค่าใช้จ่ายคืนได้ แต่ทางโรงแรมเข้าใจแล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือช่วยเหลือประเทศชาติ แล้วก็ได้ขอยกเลิกการเป็นสถานที่กักตัวของรัฐ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นการกักตัวแบบเสียค่าใช้จ่าย ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งในขณะที่ สถานที่กักตัวของรัฐ ค่าตอบแทนที่โรงแรมได้รับ ถึงแม้ว่าจะไม่คุ้มทุน แต่ทางโรงแรมก็ยินดีให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปก็ขอให้มั่นใจได้เลยว่าทางโรงแรมเนี่ยมีมาตรฐานและความปลอดภัยที่ดีอย่างแน่นอน เพราะโรงแรม Ambassador เปิดให้บริการมากว่า 50 ปีสำหรับที่พัทยานะครับก็เป็นที่รู้จักแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้จักคุ้นเคยดีนะครับเปิดมานานมาก แล้วก็เปิดให้บริการมากว่า 30 ปี ซึ่งขอให้เชื่อมั่นและมั่นใจในความเป็นมาตรฐาน และการบริการที่เป็นมืออาชีพในการดูแลลูกค้า ซึ่งสังเกตได้ครับจากกลุ่มลูกค้าเดิมและกลุ่มลูกค้าทั่วไป ก็ยังคงมาใช้บริการของทางโรงแรม Ambassador City จอมเทียน พัทยาอย่างต่อเนื่องตลอดมากระทั่งปัจจุบันนะครับลูกค้าก็ยังเยอะเหมือนเดิม